อ w i s e บิฉะนั้นอ w i s e บิฉะนั้น r w i s e บิฉะนั้น r w i s e บีฉะนั้น r w i s e บีฉะนั้น อ w i s e บิฉันั้น r w i s e บิฉะนั้นอ w i s e บีฉะนั้นอ w i s e บีฉะนั้น r w i s e บิฉะนั้น อ w i s e บิฉันั้นอ w i s e บิฉันั้น r w i s e บิฉันั้น r w i s e บิฉันนั้น r w i s e บีฉันั้น อ w i s e บิฉันั้นอ w i s e บิฉะนั้น otherwise บิฉะนั้น otherwise บิฉะนั้น r w i s e บีฉะนั้น อ e r w i s e บิฉะนั้น